มาท่านผู้ชมมาสวยแบบนี้ มีข้าวแล้วพี่น้องข้าวเจ้าแล้วก็มีปลา มีถั่ว มีผัดเปรี้ยวหวานนะพี่น้องเด้อ แซ่บอยู่ท่านผู้ชม แซ่บอยู่ ปลาอีหยังเหมือนกันกิน โอ้ย อยากสิบอกว่า ข้าวบ่หอมเนาะ ข้าวบ่หอมปานใด ข้าวบ่หอมก็หมายถึงข้าวบ่สุกเด้อพี่น้องเด้อ หนูก็ไปแล้วลูก เอาไหม ไม่ชอบตัวไหนเพราะไม่จำห่อกับข้าวเลย เอาแตง เอามะเขือเทศขึ้นไปตำบักหุ่งเนาะ จะมีรอบสองอีก <laughs> มันเห็นเป็นหอยสวยตำบักหุ่ง ชิมผัดไทยกัน ผัดไทยกุ้งนะผัดไทยกุ้ง น้อง ผัดไทยไหมลูก ผัดไทยไหม แซ่บแซ่บ ป๊าดโธ่ ฝีมือคนไทยป่ะเนี่ย
เขาบอกว่ามีคนไทยแต่ไง
หืม
เขาบอกว่ามีคนไทยแต่
ฝีมือคนไทยเฮ็ดหรือฝีมือฝรั่งเฮ็ดเนี่ย น้อง โอ้ย ผัดไทยแม่ สุดยอดเลย ห้าดาวเลย
บอกเชอรี่ไปเอา
ฮะ
เดี๋ยวเชอรี่ไปเอาเนี่ย จัดการแท้
โอ้ my god ไปจัดการลูก ป๊าดโธ่ แซ่บแซ่บแซ่บเนี่ย แล้วมาอยู่ข้างเซเว่น
เซเว่นใดล่ะแม่
เซเว่นที่มีหมานอนเป่าหลายๆ ตัว
มันก็มีทุกเซเว่นละหมา
มุมนี่ก็หน้าดำนะพี่น้อง เห็นว่าผัวมีไม่หน่อย <laughs> หนู ผัดไทยอร่อยลูก
จริงเหรอแม่
แซ่บมากเลย
อะไร
โอ้ my goodness นอนเพิ่งตื่นเหรอ
ไม่หิวข้าวเหรอลูก
ฮะ ขับไปแล้วก็หลับหลับจน ทะเลาะกันไปแล้ว
หนูเข้าบ่อนกี่โมงอะลูก
อ้าวทะเลาะเรื่องอะไร
เข้าบ่อนกี่โมง
ไม่รู้
เขาบ่น
ไม่รู้ทะเลาะว่าฉันไม่ตื่นทำไมมันเหนื่อยทำไมมันไม่ตื่นไม่รู้ว่ามันเหนื่อยมากมันเหมือนแบบมันไม่ได้พักผ่อนอ่ะเข้าใจไหม
ก็ดูเรื่องเลย เนี่ยทั้งวันนะ
แบบมันสะสมมานานแล้วแบบแม่งก็ปลุกอยู่ได้พวก
เมื่อวานในทั้งวันอ่ะ จับลูก กินของกับผัดไทยด้วยพี่น้อง
เนี่ย
อร่อยผัดไทย
แต่อันนี้ไม่อร่อยอ่ะคุณอันชา
แต่ข้าวมันไม่สุก
ไม่ไปเอาปลาที่ไหนมา
ปลาตรงนั้นอ่ะใกล้ๆเนี่ย เดินลงไปเนี่ยไป
นี่เมื่อกี้เห็นนางมันจะมากินข้าวนะ ไม่หักแม่งอ่ะมันขา
ทะเลาะกันเพราะเธอไม่ตื่นเนี่ยเหรอ
อืม ฉันปลุกตั้งแต่10 โมงแล้วอ่ะ มีคนมาเคาะห้องทำความสะอาดก็อ่ะเนาะกลับไปนอนต่อ มันไม่ไหวจริงมันเหมือนกับ อืมอะไรอร่อยเนาะ
ผัดไทยอร่อย
แม่เมื่อเช้าข้าวต้มอ่ะคือดีมาก มีข้าวต้ม
แต่เขาไม่มีข้าวต้มมีไหม
มี
เนาะ ไม่เอา จัดหนักเลย
แล้วอะไรเราจะกินกับส้มตำน่ะ
แม่ว่าจะเอา
เปล่า
ปลา ปลา กับผักเขามีสเตอร์ปลาผัดด้วยลูก ผัดแป้งผัดทุกอย่างอ่ะ ผัดสดๆผัดต่อหน้ารับ
อ้าวต้องไปรอคิวต่อใช่ป่ะ
เขามีผัดนะลูกอยู่จะเอาอะไรมาใส่ผัด
ก็ได้เหรอ
เป็นของเอเชียน่ะใส่วุ้นเส้นผัดนะแป้ง
ไม่พูดใครทำอะไร
แต่งรูปอยู่
แฟนเธอไปยังเนี่ย
โอ้รับรองว่าอ้วนนะ
กำลังขับรถไป
ระวังเลยนะ
รับรองว่าอ้วนกลับบ้าน แล้วเราไปออกกำลังกายกันเนาะ
ชวนใครนะเดี๋ยว
<laughs> ชวนมีคนมาแล้ว ตีอย่างหนึ่งท่านผู้ชมตีเข่าบ่ ตีเข่าบ่สุกหุงเข่าบ่เป็นนะพี่น้องนะ ไม่รู้ว่าบ้านไหน